สบายดีพี่น้องมันสุสุสุคนเด้อ มื้อนี้หลากะสิ มาตำ กล้วยตานีเนาะ หังกะสิมาตำ กล้วยตานีคิดอยากก็เลยบิดเอาในกกในเฮือนนี่แหละ มาตำกิน นี่ ยำหล่ายำไว้เรียบร้อยเลย สิตำกล้วยตานีกิน หลายเติบพี่น้อง แล้วก็สิใส่มะเขือ นี่พร้อมมะเขือคืนเดี๋ยวซอยไว้เรียบร้อยเลยพี่น้อง หังกะสิเคยตำกล้วยตานีครั้งแรกจักสิเป็นแนวใดพี่น้อง อยากตำให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม ได้กินนำกันนี่เนาะ ใส่กระเทียมใส่มะเขือเนาะพี่น้อง เอามะเขือแห้ง มะเขือดิบมันหมดละ ก็เลยเอามะเขือแห้งเอา ใส่จักสิบหมากพอ ใส่หลายยามมันเผ็ด มันก็ยังเผ็ดเลยนี่สิบหมาก มันกินบ่ได้เด้เผ็ด หลามันบ่มักเผ็ดปานใด มักธรรมดา ใส่เกลือหน่อยหนึ่งอย่ามันพงเวลาตำ ตำมะเผ็ดกับผักเทียมกระเทียมก่อนทำไม ให้มันหมุนมันแหล จะเอากล้วยตานีใส่ ผงกระจายมาเลย ตำแห้งกับผง เกือบย้อนถึกตา ตำผักเทียม กระเทียมมะเขือหมุนแล้วก็เอากล้วยตานีลงพี่น้องเอ้ย โอ้หลายเติบเลยนี่บ่ได้น้อยเด้นี่เอาลงโขกเกือบเต็มเลยได้ไหม คงเป็นหวีผมหวีปลายผม แล้วก็เอาเครื่องปรุงมาลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วแต่คนหมักเนาะ ผู้ใดหมักหวานก็ใส่หลายเนาะ หลาบ่หมักหวานผู้ใดก็ใส่หน่อยหนึ่งน้ำตาล พอแล้ว ทำไง ก็ใส่ ผงนัวพี่น้อง ผงชูรสผงนัว ให้หมักนัวก็ใส่หลายให้ หมัก ธรรมดาก็ใส่น้อยเนาะแล้วแต่คนหมักหมักบ่คือกัน ผู้หมักนัวแห้งผู้หมักนัวคอยพี่น้อง ก็ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ปลาแดกนัวๆแซ่บๆตวงๆนะ โอ้ เอาแต่น้ำมันใส่ปลาแดกกัน มาใส่ดอกตอนมัน ครับ อัดไป ยันแมงวันเข้า จะใส่มะนาวพี่น้อง หลักเกียงซอยไว้เรียบร้อย บีบมะนาวลงพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงมันครบหมดเลยเนาะพี่น้อง ลงพร้อมกันเนาะ เขาก็ตำบัดเดียวเลย ก็ซอยมะนาวใส่พร้อมเปียงน้อยๆ จังแซ่บพี่น้อง ก็เอามะเขือ ขืนลงพี่น้องนี่ ลายเติบมะเขือขืน โอ้เหี่ยมันเลย ผู้ที่เต็มโคกเลยพี่น้องโอ้ ตำกล้วยทานีมือนี่แซ่บๆพี่น้อง ลงมาเลยก็คืนกะ อืมหอมมาเลย หอมปลาแดกพี่น้อง ทางกระตำนี่หอมเลยแหละพี่น้อง แซ่บๆจ้าพี่น้อง โอ้เต็มโคกเลย โคกจากน้อยโพดมัน ใส่เครื่องปรุงใส่ ส่วนผสมลงไปนะ ตำกินตอนบ่ายตอนเที่ยงอากาศกำลังร้อนตำกะเหื่อย่อย จะสิเป็นอะไรซีมมือก่อนจังฮู้บ่พอตัวใดเราจังเติมใหม่พี่น้อง
หอมเด้
หอมบ่เออหอมหมดผู้เออแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมโซยอยู่เนาะ
หอมแต่หอมแต่แซ่บซิมเลย
มาซีมดูซีมนำกันดูแซ่บบ่แซ่บอยู่บ่เป็นจั่งใดเติมหยังแหน่อืมจางๆพี่น้องเติมปลาแดก
แค่เนี่ยตองบ่เอา
แค่เหนียวตองโอ้ยเอาขยันนะกูใส่ทีนี้ก็จองตักมันกับบริการมาตองก็ยังเอาแต่น้ำไม่อยากส่งไปเนี่ยกับน้ำตาลเติมหน่อยหนึ่งส้มก็ไม่อยากส่งน้ำตาลก็ไม่อยาก
อันนี้ก็มันสมเลยกินยังมันสมๆเนี่ยตำ
ส่งหมากก็ยังบ่สุกอยู่ในมะนาวค่ะโอ้ยเหี่ยมันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเหี่ยสะมันเลยขกน้อยพ่อไป ตำให้มันเข้าค่ะตำให้มันเข้ากันค่ะมันจังนัวจังแซ่บเนาะ ไข่ซิม แซ่บๆพี่น้องแล้วเลยแซ่บเลยเอาแนวจานมาใส่ไหม
เอาไปเลยเซฟหลอด เทใส่เลยเซฟหลอด มันเป็นจังไรรสชาติของมัน
แซ่บ
แซ่บแฮงบ่หวะ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยก่อนนี่
อืมจัดจัดจานอย่างสวยงามนะท่านผู้ชม
จัดจานอย่างสวยงามนะครับ โอ้โห
ทอดได้ไหม
เซฟหลอดว่าจังไรตอนนี้
อืมแล้วเลยพี่น้อง
โอ้โหเซฟหลอด ตกแต่งด้วยใบไม้รอบ
เอาใบมะฮุ่งมาใส่พี่น้องจะงามเลย
ตกแต่งด้วยใบ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องตำกล้วยตานีแซ่บๆจ้า
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องไปเอาบ่วงใส่เอา
เซฟแซ่บบ่ เซฟหลอด ถือไปกินเลยบ่นี่
เออเอาออกไปกินนอก
ๆจะ คอยเก็บกวาดไป
เอาไป ไปเซลหน่อย
เอาไปก่อน
เออมารถติดต่อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแล้วเลยเด้อนี่มากินนำกันเด้อนี่กำลังกินนี่นี่แซ่บๆนี่พี่น้องตำกล้วยตานีมาเด้อ
จะตามเองบ่เนี่ยกับมือบ่
อ่ะมึงไม่เห็นกูตำกินบักนี่กูยังมึงเห็นอยู่หืมมึงถามเนาะพี่น้องพี่น้องก็ยังเห็น
กินปลาคะจะว่าไหม
อืมเอาปลากระผมว่ามากินกัน
อืม
อืมเหมือนปากพี่เนาะกินขะพี่เนาะ
การมังหงนี่ลองเบิ่ง ลอง
อย่าง
บ่มีนะ
กินก้านมังหุงพี่น้อง ก้านมังหุงอ่อนมากินกับกระตำกล้วยชะนีนี่
ใบมันก็กินได้ ลองเบิ่ง
ใบมันก็กินได้ก้านก็กินได้กินได้หมดเลยยังกะ
เอาใบมัน ลองเบิ่ง เอา
อืมแซ่บอีกก้านมังหุงกินกับกล้วยตำกล้วยชะนีพี่น้อง
อืม
ลองเห็ดกินหมูเด้อพี่น้อง เอาก้านมังหุงมากินกับตำกล้วยชะนี
มันบ่กัดปากบ่
แซ่บๆพี่น้อง กินตำกล้วยชะนีตอนเที่ยง อืมมันมีอย่างเลยเนาะอ่อนแซ่บเลย
อืมแน่
อืมกันหุง
อืมมัน
ใบมันบัดนี้ลองใบมันเจ้านะ
อืม ลองรสมึงอะใบนะอืม มันจะไม่กูลองมึงบนลอง บักนี่
ลองก่อนเจ้า
บ่วงแม่ตัก
อยากสมัครเนาะเนี่ยตำกล้วยชะนีอยากสมัครเนาะ
ถ้าตามเป็นบ่สมัคร
บ่สมัครนี่
อืม คะแนนบสมัครกินตำกล้วยชะนีคะแนนบสมัครนี่ เขาว่าเป็นปอบเลยพี่น้องเลย กินตำกล้วยชะนีต้องสมัคร
เฮาบ่ได้สมัคร
โอ้ยสงสัยบักนี้เป็นปอบพี่น้อง โอ้ยได้เลย มึง มึงมากินน้ำกูอีก สมพ่อบักนี้ ตาย่านเด้ เอาหยอกเอาลิ้นเนี่ยพี่น้อง
แม่นเลย
เอาหัว มันช่อร้านมันช่อ ป้ากินเก่งเลยเนาะสองคนกะ
พอ มันคือไปไวเลยวะ
อ๋อหมดแหละ
อืม
หายไปไว
สามคน
สามคนอีแหม่ม สิเมิดเลย เก่งนี่จ้ะ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้นี่เต็มจาน
สิเมิดแล้วนี่มันแซ่บแห้งกินสามคนจานมันไง
กินผักคะน้ำแม่บ่หรอ
กินกัน
คลิปนี้ก็สำนีเด้อพี่น้อง ลากับ
ตอนนี้เด้อพี่น้อง
ขอ ลาก่อน พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอกด ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อกด Subscribe
อืม บ๊ายบายปะ
ลาก็อยากให้มันผ่านกด YouTube เนาะให้มันฮอดพันคน
เอาน้ำมาให้กินนะแม่
ไวๆเนาะพี่น้อง ขอบใจมาอย่างสูงเด้อผู้ใดที่ติดตามสนับสนุนหล่าเป็นกำลังใจให้หล่าก็ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
หวานนะจ๊ะ